สวัสดีครับวันนี้ก็มาชมการเดินทางนะครับ วันนี้เราจะไปที่กทมนะฮะไปส่งรถลูกค้านะครับ ขอบคุณลูกค้าทางหนองบัวทองนะฮะหรือนนทบุรีนะที่สั่งจองมานะครับ ก็ เจอกันเลยนะไปเรื่อยๆนะครับผมนะ นัดกันที่ขนส่ง เพราะว่ารถเป็นเป็นป้ายเหลืองอยู่นะครับก็ โอนเป็นชื่อลูกค้าเลยนะฮะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ และรับชมทางช่องรถมือสองนะครับ ขอบคุณอย่างมาก เป็นอย่างสูงเลยนะครับทุกๆท่านเลยนะครับผม นี่ก็อยู่ที่ปั๊ม ลำทะเมนชัยนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปที่กทมไปเรื่อยๆนะครับผมบรรยากาศก็อยู่ที่ปั๊มนะฮะ ท่านใดที่เคยผ่านมาก็อาจจะเห็นนะฮะ ครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมเมื่อวานนี้ก็ไปส่งลูกค้าทางชุมแพนะครับ อ่าแถวๆอ่าอบตเทศบาลโคกสูงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ อีกสองสามวันช่างนิวก็จะคัดทหารแล้วนะครับก็ รีบไปรีบกลับเพื่อมาพักผ่อนฮะ วันนี้กำไรไม่มีนะเพราะว่าเราวิ่งสองคันนะฮะ ปกติคันนี้ต้องไปส่งพอดีช่างนิวรีบมา อ่าพักผ่อนนะครับเพื่อจะคัดทหารนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้พักผ่อนน้อยนะช่วงนี้นะครับผมก็ ไปเรื่อยๆนะฮะก็มาพรุ่งนี้ได้พักผ่อนยาวอยู่นะฮะเพราะว่าเป็นวันที่สองที่สามคัดทหารนะครับ ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาต ยุติคลิปไปก่อนนะครับผมอย่างไรพี่น้องที่เข้ามาชมก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจพอได้ค่าชูรสน้ำปลานะครับ ไปกันสองคันนะครับวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไว้แค่นี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ